นี่ไม่ได้ไม่ใช่หน้าไม้นะครับ
ไอ้ที่เยอะคือหมูเหรอมั้ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
<laughs> โอเคตรงคอนเซปต์ครับข้าวเหนียวห่อเบิ้มครับ
อ๋อคอนเซปต์คือข้าวเหนียวห่อเบิ้ม
อ้าวอันนี้
ใส่หมูนิดเดียว
คุณอ่านครับข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวสิ ข้าวเหนียว
ห่อเบิ้มครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นลองชิมก่อน
ขอลองชิ้นนี้ก่อนได้ไหม
มาเอามาเลยยกขึ้นมาเลย
โอ้
แต่ถ้าใครจะกินอย่างนี้ก็มีขายนะครับ
จับปลาร้าจับปลาร้า
อย่างนี้ก็มีขายเหมือนกัน
ขีดละ ขีดละแค่ห้าสิบบาทนะ
ขีดห้าสิบบาทครับจับปลาร้าครับนี่จับปลาร้าครับ เอาละบังคับ
การันตีผมขายเจ็ดปีไม่มีพลาด
บังคับพวกเรากินไซรัปบ่อยบังคับพวกเรากินหมูเราบ้างละ
ไม่หมูเนี่ยหวานใช่ไหมแต่ถ้ากินจิ้มกับปลาร้านี่พอดีเป๊ะ
อืม
คุณลอง
เฮ้ยอร่อย
เพราะว่าปลาร้ามีความเค็มเผ็ด
ชาวบางเขากินอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืมคนชาววังกินอย่างงี้
อย่างนี้แหละ
ใครชอบกินหวานอ่ะน่าจะชอบเลยอันนี้คือไม่ใช่น้ำมันนะน้ำตาล
อ่าเป็นหอมหวานครับทุกคนครับแล้วกินกับแจ่วปลาร้าเป็นไง
เออแต่ว่า เออมันเข้าคือมันมีมันมีหวานมันมีเค็ม
รส รสชาติแบบปลาร้าไม่ได้ไม่ได้กลิ่นแรง
คนที่ไม่กินปลาร้ากินได้
สบาย
กินได้
สบายเลย
คือบางคนไม่ชอบกินปลาร้าเพราะว่าแบบกลิ่นมันแบบมันแรงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้กินได้
หมูทอดเกลือครับหมูทอดเกลือ เฮ้ยอย่าคิดนานดิ
เหมือนปลาร้าเนี้ยรสมันจัดกว่าไง
อ่า
พอมันกินตัวเนี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกรสเท่าไหร่
คนสั่งไปบางคนเขาก็ไม่ได้สั่งปลาร้าเขาสั่งสั่งห่อข้าวเหนียวอันนี้คือรสชาติจะออกไปทางเค็มนิดๆ
หมูกรอบเลย
กรอบ สูตรสูตรแป้งไอ้เป้กรอบนาน
เฮียเฮียระวังนะ
ผมขอดูแบบปริมาณแบบห้าสิบบาทได้ไหม
ห่อไหม
เอาที่แบบคุณขายจริงๆเลยเอาอยากรู้ว่าเหมือนแบบห้าสิบบาทที่คุณบอกว่ามันคุ้มอะ
ได้ ไก่ทอดเกลือหนึ่งห่อครับไม่ต้อง
เป็นยังไง เอาจริงๆไงนะ
เดี๋ยว
อ่าได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทำให้แม่เขาก่อน